บ้านดิน คือจุดเริ่มต้นแห่งการพึ่งพาตัวเองแท้จริง บ้านดิน ทุกคนสามารถสร้างได้ จงเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่คุณเลือกทำ ลุงดำบ้านดิน
สวัสดีครับผมลุงดำบ้านดินครับ พอดีวันนี้นะครับเมื่อเช้าได้คุยกับทางพี่เอ็มพรนะครับที่อยู่ที่สตูล คุยได้มีโอกาสคุยกันแป๊บนึงก่อนที่ผมจะไปทำงานนะครับก็คือ เรื่อง การสร้างบ้านดินนะครับพอดีพี่แก สอบถามในเรื่องการ ก่อเสาในกรณีที่ มีเสานะครับบ้านแล้วมีเสาแล้วจะก่อดินไปโอบยังไง นะครับเห็นว่าได้ทำก้อนได้พันสามร้อยกว่าก้อนแล้วโอ้ดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะ แบ่งปันนะครับในเรื่องของการทำก้อนดินนะครับแล้วเดี๋ยว วิธีทำก้อนดินให้ได้เยอะๆนะครับทำยังไงแต่เห็นว่ามีแรงงานสี่คนนะครับสี่ห้าคนเนี่ยโอเคโอเคเลยล่ะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับ เอ่อแล้วก็ในส่วนของ การเทพื้นนะครับส่วนของการเทพื้นเนี่ย ก็ผมก็บอกแล้วนะครับที่ผมคิดไปประเมินไปเลยว่าถ้าเทเองเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณสักสองหมื่นกว่าบาทในพื้นที่ร้อยตารางนะครับแต่พอดีเห็นทางพี่อภรก็ส่งคร่าวๆแล้ว นะครับคราวนี้ ผมก็เลยเอ หลายคนสงสัยไหมครับว่า ทำบ้านดินแล้วเนี่ยต้องขออนุญาตไหม นี่เป็นคำถามที่ เอ่อ เป็นคำถามที่ที่คลาสสิกพอสมควรนะครับกับกับ คำถามลักษณะนี้ เอางี้ ผมตอบแบบรวมๆก่อนนะครับผม พอดีผมมีโอกาสอยู่ที่ทำงานเนี่ยผมมีโอกาสดูข้อกฎหมายได้หลายๆอย่างนะครับอาคารควบคุมขนาดใหญ่ ก็ได้มีโอกาสคุยกับ วิศวกรหรือผู้ มาตรวจนะครับ ถ้าขนาดใหญ่เนี่ยก็วิศวกรในระดับสามัญหรือวุฒิอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ มีโอกาสได้คุยกันละที่โรงงานเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่มากกว่า ห้าพัน ตารางเมตรเป็นอาคารที่ ลักษณะของคนเข้าไปอยู่อาศัยหรือว่าคนเข้าไปทำงานโดยปกติตรงนี้จะเป็นอาคารควบคุมทีนี้เมื่อเป็นอาคารควบคุมแล้วก็จะมีวิธีการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเพื่อปฏิบัติความปลอดภัยอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับยกตัวอย่างให้ดูทีนี้ในส่วนที่บอกว่าถามว่าบ้านเนี่ย บ้านดินหรือบ้านอะไรต่างๆเนี่ย ต้องขออนุญาตไหม ถ้าขึ้นชื่อว่าบ้านแล้วนะครับบอกได้เลยว่าต้องขออนุญาตทั้งหมดครับ ต้องขออนุญาตทั้งหมดคราวนี้ เอ้าแล้ว ที่ทำกันมาแล้วล่ะแล้วไม่ขอก็ยังได้เลย ถ้าไม่ขอเนี่ย ทาง หน่วยงานท้องถิ่นนะครับหน่วยงานปกครองท้องถิ่นเนี่ย อันดับแรกเนี่ย เขามีกำหนดอยู่แล้วนะครับมีกำหนดเลยว่า เอ่อเหมือนกับ อาคารต่างๆนะครับพรบควบคุมอาคารเนี่ยกำหนดไว้นะครับก็จะมีในส่วนของ เอ่อพรบที่ควบคุมในพื้นที่พิเศษอันนี้ก็ว่ากันไปอีกเรื่องนึงนะครับ อย่างในกทมหรือในอะไรก็ว่าอีกเรื่องนึงหรือในกรุงเทพอะครับ แล้วแต่ว่าคือพรบที่ใช้ควบคุมอาคารสำหรับ ส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเทศบาลก็ดีหรืออบตก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยนะครับผู้ยงผู้ใหญ่เลยนะครับก็คือก็ก็เป็นการองค์กรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเราก็ต้องไปแจ้งเขานะครับหลักการก็คือว่าเราอยู่ในพื้นที่ตรงไหนเราต้องไปแจ้งให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรงนั้นน่ะรับทราบว่าเรา มีที่ตรงนี้เราจะทำ ตรงนี้ปลูกอาคารตรงนี้ พูดง่ายๆว่าเป็นการแสดงตัวตนเพื่อเขาจะได้ดูแลเราได้เวลาเกิดเหตุอะไรนะครับกับการเป็นการบันทึกสำมะโนอะไรก็ว่ากันไป นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง บ้านนะครับ ตั้งแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตั้งแต่ห้าตารางเมตรขึ้นไปเนี่ยสิ่งก่อสร้างที่เรียกว่าบ้านเนี่ยตั้งแต่ห้าตารางเมตรขึ้นไปเนี่ยก็ต้องขออนุญาตแล้วนะครับถ้าต่ำกว่านั้นมามันก็ก็ไม่เป็นไรก็จะเป็นบ้านเล็กๆอาจจะเป็นบ้าน สัตว์เลี้ยงหรืออะไรเงี้ยก็อาจไม่ต้องคงไม่ต้องขอนะครับอันนี้ตามกฎหมายก่อนนะครับตามกฎหมายก่อนว่า จะต้องขอไหมถ้าขึ้นชื่อว่าบ้านแล้วหลายคนเขาบอกว่าต้องขอ ถูกแล้วครับมันต้องขอ นะครับถ้าไม่ขอเราก็ไม่ได้เลขที่บ้านเมื่อไม่ได้เลขที่บ้านเราจะเอาน้ำเอาไฟไปลงมาจากไหนถ้าเรามาต่อจากบ้าน ชาวบ้านเขาเนี่ยหรือบ้านคนที่รู้จักหรือบ้านคนที่เป็นญาติพี่น้องอะไรก็ตามแต่เนี่ยอย่าลืมนะครับไฟเนี่ยเป็นอัตราก้าวหน้าเดือนนี้ จบกันทั้งประเทศผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบ้านผมก็โดนไปเยอะนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นอัตราก้าวหน้าไหมมันไม่มันไม่ใช่อัตราคงคงที่นะครับ ว่าจะหน่วยละสมมติหน่วยละสี่บาทใช้เท่าไหร่ก็หน่วยละสี่บาทไม่ใช่อัตราก้าวหน้าถ้าเกินเท่านี้หน่วยมันก็จะคิดอีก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 เรทหนึ่งถ้าเกินเท่านี้หน่วยก็จะคิดอีกเรทหนึ่งคือยิ่งใช้เยอะยิ่งแพงนะครับในอัตราก้าวหน้า ดังนั้นไฟก็ขอไม่ได้นะครับเมื่อไม่มีบ้านเลขที่นะครับถ้าไม่ขออนุญาต ก็มันจะไม่ได้ใบไม่ได้การอนุญาตการสร้างเมื่อไม่ได้การอนุญาตการสร้างเราก็จะไปสามารถไปจดทะเบียนได้ จดทะเบียนก็คือขอหมายเลข บ้านนะครับก็ไม่มีไม่มีก็ไม่ขอน้ำขอไฟขออะไรไม่ได้สักอย่าง นะครับอันนี้คือสาเหตุที่ทำไมจะต้องเอ่อขออนุญาตนะครับขออนุญาตเนี่ย ความสำคัญของการขออนุญาตคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้มารับรู้นะครับว่าเราเนี่ยได้ปลูกสร้าง ยังไงปลูกสร้างอะไรนะครับหลักคือ ดูแลเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ไม่ใช่ออกแบบกันแบบ เอ่อ เอ่อพูดง่ายๆว่าออกแบบกันแบบใหญ่แต่ไม่แข็งแรงก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดการ เอ่อล้ม พังทลายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันเนี้ยก็เป็นในส่วนของทำไมจะต้องขออนุญาตนะครับ ทีนี้ ทีนี้นะครับ ถามว่าบ้านดินต้องขออนุญาตไหม เอางี้ผมบอกงี้ก่อน บ้านดินเนี่ย เอ่อ ขออนุญาตได้ นะครับ การขอเนี่ยเราขอได้หมดแหละ แต่เขาจะให้หรือไม่ให้อีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่คนต้องขอ เอ่อขอเนี่ยแต่ว่าคือวิธีการต้องไปอธิบายเขาฟังนะครับว่าในส่วนของพื้นเนี่ยก็เป็นพื้นซีเมนต์นะครับเสา ก็คือมันต้องมีเสาปกติเรารับกันไปเนี่ยคือหมายถึงว่าเราเวลาเราขออนุญาตนะครับเราก็ เขียนแบบปกตินะครับแล้วก็ทำเสาทำอะไรให้เขาเห็นเลยว่า มีหลังคงหลังคาให้เรียบร้อยคือเบ็ดเสร็จแล้วแข็งแรงอ่ะ เราเพียงแค่เอาดินน่ะไปกั้นในส่วนกลางเท่านั้นเอง นะครับอันเนี้ยคือคือเขาอนุญาตอยู่แล้วเพราะว่าในส่วนกลางเนี่ย จะเป็น ไม้ก็ได้จะเป็น ปูนจะเป็นอิฐเป็นหินเป็นอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับดินก็ก็ต้องได้เหมือนกันแหละ นะครับแต่คือ หลักก็คือว่าณตอนเนี้ยแต่ถ้าเป็นลักษณะของดินที่เป็นสองชั้นสามชั้นเนี่ย คือ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องขออนุญาตนะครับ ต้องไปอธิบายให้ เข้าใจโครงสร้างของเราต้องมั่นคงหนาแน่นพอเพียงพอต่อความปลอดภัยนะครับและที่สำคัญ พื้นที่ต้องไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบตาราง นะครับเพราะถ้าเกินร้อยก็ไม่ต้องมีสถาปนิกไม่ต้องมีวิศวกรที่จะมาต้องเซ็นรับรองแบบเราในการขอ นะครับแต่ที่สำคัญคือผู้อนุญาตเนี่ยเราต้องไปทำความเข้าใจเขาให้ดีว่า บ้านดินเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ดินทั้ง ไม่ใช่ดินทั้งหมด ทีนี้ถ้าใช้ดินทั้งหมดล่ะ หลายคนบอกเฮ้ย บ้านดินเนี่ยไม่ต้องมีเสาก็ได้ ไม่ต้องมีเสาแข็งแรง ทีนี้ปัญหามันจะเกิดขึ้นในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราไปต้องไปอยู่ในพื้นที่เนี่ยพื้นที่ที่ ที่ต้องขออนุญาตเนี่ย นะครับถ้าพื้นที่ที่ขออนุญาตเนี่ย เอ่อ ถ้าเราทำในรูปแบบของการเขียนแบบแล้วทำไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็จะมันก็จะลำบากไงครับมันคือเขาเขาก็จะไม่อนุญาตให้เราสร้างไง ประเด็นอยู่ตรงนั้น นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอ่ามันผมไปสร้างนู้นเลย เอ่อ ท้องไร่ปลายนาของผมซึ่งอยู่นู้นติดเขา อ่าอันนั้นนะคือคือผมก็เข้าใจว่าเขาคงไม่ตามไปตรวจแหละนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ย บางทีคนที่อยู่ตาม อ่าสร้างยกบ้านน่ะอยู่ที่ หัวไร่ชายนาทั้งหลายแหล่เนี่ยหลังยังใหญ่ก็ไม่ต้องขออนุญาตเหมือนกันถ้าเป็นบ้านบ้านนอก ไกลๆนะครับอันนี้ก็คงจะอีกอีกกรณีหนึ่งอันนี้ผมกำลังพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าคนอยู่ในเมืองแล้วต้องการขออนุญาตดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า รวมกันแล้วนะครับจะทำชั้นหรือสองชั้นเนี่ย แต่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเนี่ยก็ไม่ต้องมีสถาปนิกเซ็นรับรองแต่ถ้าเกินก็ต้องมีสถาปนิกเซ็นรับรองแล้วก็มีพื้นที่ขนาดหนึ่งต้องมีวิศวกรเซ็นรับรองด้วยนะครับอันนั้นข้อมูลต่างๆก็ไปหาดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับอันนี้ก็ เอ่อเขาก็มีบอกกันรายละเอียดบอกกันเยอะแยะเลยนะครับก็ก็ดูง่ายๆค่อยๆค่อยศึกษาไปนะครับผมก็ได้มาส่วนหนึ่งโดยประมาณผมก็ทำความทำการบ้านมาพอประมาณเหมือนกันนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยเน้นๆเลยคือว่า เอ่อบ้านดินเนี่ย นะครับถ้าเกิดว่าเราสร้างหลังใหญ่เนี่ยปัญหาของการสร้างหลังใหญ่แล้วเนี่ย วิศวกรที่จะเซ็นรับรองให้เราอ่ะ เขาจะไม่เซ็นไง สถาปนิกจะไม่เซ็นไงเพราะถ้าเขาไม่เชื่อมั่นว่าเราสามารถ มีโครงสร้างที่หนาแน่นพอเพราะอย่าลืมว่าน้ำหนักของก้อนดินเนี่ยมันจะมากกว่าอิฐอยู่ประมาณสามสี่สามเท่าดังนั้นก่อไปแล้วเนี่ยมันจะหนักกว่าบ้านปกติสาม สองสามเท่าเลยแหละ สมมติว่าบ้านทั้งทั้งหลังเลยเนี่ยอยู่ประมาณสัก ตันหนึ่ง นะครับ ทีนี้บ้านทั้งหลังของบ้านดินเนี่ยอาจจะสองถึงสามตัน นะครับที่กดทับลงไปที่ ตอหม้อที่กดทับลงไปที่เสาเข็มหรืออะไรต่างๆไอ้ตัวถ้าใหญ่มากนะครับตัวนี้มันก็จะมันก็จะน้ำหนักก็จะไปกันใหญ่เลย นะครับดังนั้นเนี่ย บ้านดินเนี่ยผมถึงบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าจะเป็นแบบสร้างแบบใหญ่ๆโตๆเป็นคฤหาสน์อะไรอย่างนั้นมันคงจะไม่ไม่ไหวอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสร้างเพื่อพออยู่อาศัยเนี่ยก็ไม่ต้องให้เกินร้อยห้าสิบ ซึ่งไม่เกินร้อยห้าสิบเนี่ยอย่าง แปด แปดคูณหกที่ผมทำไว้เนี่ย ก็ประมาณร้อยเวลานับตารางเมตรเขาจะนับตารางเมตรก่อนใช้งานนะครับก็ไม่ใช่หมายความว่าเราไป สร้างอะไรที่มันเป็นที่ไม่ได้อยู่อาศัยเนี่ยอย่างสมมติเราสร้าง บ้านเสร็จแล้วเนี่ยมีลานซักล้างลานซักล้างเนี่ยห้าคูณสิบเขาก็ไม่นับว่าห้าสิบนะครับตรงนั้นมันไม่ได้อยู่อาศัย มันก็เป็นแค่พื้นที่ที่ที่ต่อเติมออกไปเขาจะไม่นับเนี่ยลานซักล้างของเรามีห้าเมตรคูณสิบเมตรเนี่ยเขาก็ไม่นับตรงนี้ว่าเป็น พื้นที่ใช้สอยห้าสิบตารางเมตรนะครับอันนี้ก็ไม่นับเพราะเป็นส่วนส่วนของใกล้บ้านก็จริงแต่มันก็จะไม่นับเหมือนกันนะครับส่วนที่จะนับกันก็คือพวกห้องนอนห้องรับแขกห้องครัวห้องน้ำ อะไรเงี้ยคือมันส่วนใช้ปกติอยู่แล้วนะครับดังนั้นออกแบบเสร็จปั๊บเนี่ยก็ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเนี่ยก็ต้องขออนุญาตจะทำบ้านดินก็ทำให้เขาเข้าใจแล้วก็ เขียนแบบให้โครงสร้างมันชัดเจนนิดนึงเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับอันนี้คือ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเขาก็เป็นห่วงนะตรงนี้ นะครับทีนี้ในส่วนของ เอ่อมันก็จะมี เอ่อก็ไม่อยากจะบอกว่าทริคเนาะ <laughs> แต่ก็คุยกันตรงๆว่าถ้า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยเขามี ผู้ที่ออกแบบให้ได้เราเราไปขอ เอ่อพูดง่ายๆว่า ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เอ่อตรงเนี้ยเขาจะเขาจะรับรับเหมือนรับพาร์ทไทม์อ่ะก็ก็ไปให้เขาทำเพราะเขาจะได้ให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็เวลาเขามาตรวจแบบก็คือตรวจแบบของตัวเองนะครับมันก็จะ เอาผ่านได้ง่ายอ่ะพูดได้ง่ายถ้าเกิดว่าเขา เอ่อเขียนแบบขึ้นมาแล้ว มาตรวจของตัวเองแล้วไม่ผ่านมันก็จะแปลกๆไปนะครับดังนั้นก็คือผมถ้าเป็นความคิดผมนะผมก็เอ่อให้ เอ่อช่างของที่อยู่ใน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยก็ก็ช่วย เอ่อ เขียนแบบให้นะครับเขียนแบบให้แล้วก็ เราก็ เอ่อมันมีค่าใช้จ่ายแล้วเราจะจ้างคนนอกหรือจะจ้างคนในมันก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันอันนี้ก็ไม่ถือว่าก็ถือว่าการรับงานพาร์ทไทม์ผมก็มองว่ามันมันมันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับเขาก็ไม่ได้เอางานเวลางานเขาเข้ามาทำงานเนี่ยเขาก็ทำช่วงเย็นหลังเลิกงานสี่ทุ่มห้าทุ่มเขาก็ทำเข้าไปนะอันนี้ผมว่ามองมองเป็นเรื่องปกตินะครับ อ่าคราวนี้หลังจากที่เขาเขียนแบบมาได้แล้วเนี่ยผมก็ยื่นนะครับเอามาถึงผมก็ตรวจสอบนู่นนั่นก็เสร็จแล้วก็ยื่นไปก็อธิบายนะครับว่าบ้านดินนั้นผมก็มีเสานะเสานี่ผมจะขึ้นอย่างนี้ด้วยเหล็กนี้ว่าอะไรผมก็อธิบายไปนะครับก็ก็สามารถได้นะครับก็ผมก็ได้มีบ้านเลขที่อยู่นะครับสำคัญที่สุดคืออะไรครับสำคัญที่สุดคือต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตเสร็จปุ๊บก็อธิบายเขาเข้าใจว่าพื้นที่เราแต่ถ้าเป็นสองชั้นที่มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตาราง แต่ไม่เกินสี่ร้อยตารางถ้าเกินสี่ร้อยตารางต้องมีวิศวกรอะไรอย่างเงี้ยถ้าก็เกินหนึ่งร้อยห้าสิบตารางก็จะเป็นสถาปนิก นี่ปัญหานี่แหละปัญหาที่เกิดขึ้นคือสถาปนิกวิศวกรเนี่ยก็คือถ้ามันใหญ่มากๆเนี่ย เราจะรับ เราจะสู้ ค่าที่เราจะต้องทำฝังเสาเข็มตอกเสาเข็มนู่นนี่นั่นไม่ไหวไงครับเพราะอย่างบ้านดินมันต้องราคาประหยัดถูกไหมครับบ้านดินราคาประหยัดเราเราอาศัยการทำเองซะส่วนใหญ่ดังนั้นน่ะ ดังนั้นนะครับคือเราทำเองของเราเนี่ยมันก็จึงทำให้ประหยัดเมื่อประหยัดแล้วเนี่ยเมื่อประหยัดแล้วเนี่ยก็จะทำให้ เราก็จะได้มีเงินเหลือไง ทำเองนะครับผมคิดว่า แบบที่เรา ได้มาเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะซื้อเหล็กตามนั้นแหละ นะครับคุมงานเองได้เราใช้วิธีการตัดจ้างเป็นเป็นเป็นส่วนไปอันนี้จะประหยัด นะครับถ้าเราบอกว่ามีแบบเสร็จปุ๊บอ้าวโอเคจ้างทั้งยวงเลยจ้างทั้งหมดเลย ก็ไม่ได้แตกต่างหรอกครับบ้านดินก็ไม่ได้แตกต่างจากบ้านปกติก็ราคาจะพอๆกันนะครับเอาแต่ถ้าสมมติบอกว่าถ้าอย่างนั้นต้องการความ ชัวร์ๆหน่อยก็จ้างฐานจ้างเขาขึ้นโครงทั้งหมดแล้วเราก็ทำส่วนกลางเท่านั้นเองอันนั้นก็ถูกกว่าเป็นกว่าครึ่งแล้ว ก็คือ เดี๋ยวผมจะมา ผมคำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของก้อนดิน รอบบ้านนะครับ ซึ่งร้อยตารางเมตรผมก็ตีให้เลยว่าเป็นสักสามพันนะครับผมก็บอกพี่เอื้อมพรไปแล้วว่า ทำสามพันทิ้งไปเลย นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า เคาน์เตอร์ ซิงค์อะไรต่างๆเนี่ย ชั้นเชลฟ์ทั้งหมดอะสามารถใช้ก้อนดินทำได้หมดเลยนะครับซึ่งเป็นอีกสไตล์หนึ่ง นะครับผมก็บอกพี่อมพรแล้วว่าถ้าถ้าถ้าจะทำ แบบบ้านหรือจะทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าอยากจะต่อเติมอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ผมว่า <coughs> ให้ผมดูก่อนเวลาที่ก่อดินขึ้นไปเนี่ยผมจะได้ ออกแบบให้ตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับอันนี้คือเอ่อคือลักษณะพิเศษของบ้านดินคือไม่สามารถที่จะไปต่อ ต่อที่หลังได้แบบเยอะแยะมากมายนะครับอันนั้นก็ ก็ทำให้มันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับสำคัญที่สุดคือต้องแข็งแรงนะครับอีกอย่างหนึ่งบ้านดินต้องทำเองนะครับเดี๋ยวผมจะ คลิปต่อไปก็จะบอกวิธีว่าทำยังไงที่ให้ก้อนดินเยอะๆแล้วก็จะคิดช่วง กลางของบ้านนะครับว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับก้อนดินที่ผมทำคลิปที่แล้วก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับส่วนดินกับแกลบ นะครับ โอเคนะครับพอจะได้พอจะได้ ข้อมูลกันบ้างแล้วนะครับจริงๆแล้วตัวนี้มันเกี่ยวข้องกับคาบเกี่ยวกับกฎหมายผมก็ไม่อยากจะไป อบอกอะไรมากนะครับก็คือต้องปฏิบัติตามอะครับปฏิบัติตามของในส่วนของการปกครองส่วนท้องถิ่นที่เขาให้กำหนดกฎเกณฑ์อะไรมาก็ไปปฏิบัติตามซะนะครับอันนั้นคือเขาให้แจ้งเขาแจ้ง นะแล้วมันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรกันนะครับถึงบ้านดินจะจะยังไงก็คือ ความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นส่วนของที่อยู่นอกๆเลยเนี่ย เอ่อก็ไปแจ้งทางใครอ่ะผู้ใหญ่บ้านหรืออบตอะไรก็ได้ว่าเราจะทำนู่นทำนี่ไปนะครับเพื่อการขอเลขที่บ้านหรือว่าการเอ่อดูให้เขาเห็นชอบอนุมัติด้วยอะไรเนี่ยก็จะจะดีมากนะครับผม เพราะว่ามันก็ไม่ได้ ไม่ได้ผิดอะไรมากมายนะไม่ได้ผิดอะไรเลยก็คือ เราต้องการพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับตรงนี้ นะครับคลิปนี้ก็จะได้พอจะได้คำตอบกันบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกเลยครับว่า ส่วนตัวคุยกันได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ห้า เก้า สอง หก สองนะครับก็คุยกันแบบเปิดอกแต่คุยในคลิปก็ผมก็จะคุยได้ประมาณนี้นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีก่อนนะครับผม ติดตามกันเพื่อจะได้ไปสู่จุดที่บอกว่าพึ่งพาตัวเองด้วยกันสำหรับการสร้างบ้านที่มีปริมาณเม็ดเงินที่จำกัดแล้วก็อยู่ได้จริงอยู่ได้คงทนถาวรนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ